ผ่านเครื่องกั้นอุณหพงศ์นะครับ เราก็จะถึง บริเวณชุมชนบุญร่มไทรนะครับ ซึ่งชุมชนแห่งนี้ บริเวณนี้นะครับ มีการบุกรุกเข้ามาในเขตทางรถไฟเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ จนตอนนี้ได้มีโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะครับ ก็ทำให้มีการ รื้อถอนนะครับ ผู้บุกรุกตรงนี้ออกไปครับ ก็รื้อถอนไปเยอะแล้วนะครับ แต่ก็ยังเหลืออยู่ เล็กน้อยฮะ ก็ยังเหลืออยู่อีกหลายหลังพอสมควรนะครับ แล้วก็คงจะถูก ให้รื้อถอนอีกเรื่อยๆครับ เพราะว่าโครงการ รื้อถอนเรื่อยๆเร็วๆนี้แหละฮะ เพราะโครงการนี้เริ่มถึงเวลาเริ่มดำเนินการแล้วครับ